กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกท่านครับมาพบมาเจอกันช่วงแรงๆนะครับของวันที่ 29 ครับ อีกวัน 2 วันนะครับแนวทางรัฐบาลจะประกาศผล งวดประจำวันที่ 1 นะครับ ธันวาคม 2567 สัญจรเชียงใหม่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลนะครับช่วงแรกๆนะครับได้สุดสรุปล่างของพ่อกล้วยมาแล้วนะครับ แนวทางของพ่อกล้วยล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับเพราะว่าชุดบนเขาสรุปไปแล้วนะครับมื้อนี้ได้ชุดล่างของคุณพ่อมานะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังแรงใจพ่อกล้วยนำ พ่อกล้วยก็ถือว่า เป็นนักคำนวณที่ อยู่นะครับกับทางช่องวิไลให้โชคมาโดนมานานเติบพอสมควรแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขดับของคุณพ่อนะครับถือว่าดับอยู่มาหลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับชุดล่าง ดับบนพ่อยังไม่ได้ปล่อยมานะครับเพราะว่าคุณพ่อต้องรีแลกซ์สูตรใหม่หลังจากหลุด นะครับ2งวดติดนะครับสำหรับชุดบน เลขดับนะครับเดี๋ยว งวดประจำ วันที่ 1 ธันวาคมครับล่างอย่างเดียวจะเป็นอย่างไรเข้ามารอติดตามกัน อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับพ่อกล้วย สรุปวันที่ 10นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ มือนี้ งวดนี้ถือว่าสรุปสารแน่จักหน่อยนะครับวันที่ 29กันยังคงพ่อท่านนะครับอีก2วัน งวดที่ผ่านมาสรุปให้วันที่ 10นะครับเนี่ย งวดนี้สรุปให้วันที่ 29นะครับ วิ่ง 1 กับ 3นะครับ งวดที่ผ่านมา หลัก 18นะครับ หลักหน่วย 3 มานะครับ แต่ว่าในสุดจับคู่ไม่มี 8338 นะครับ บ่มี 8338 แนวทางชุดล่างแตก 38 นะครับ น่าเสียดายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าแนวทางบ่ว่าจะเป็น เลขวิ่ง 3 มาหลัก 18 มา หลักหน่วย นะครับ ก็คือ 3 มานะครับจะเป็น 8338 ทันที แต่ว่าคุณพ่อบริจับให้ FC เบิร์ดนะครับจับมาให้แค่ 6 ชุดนะครับ น่าเสียดาย นี่คือ สถิติงวดที่ผ่านมาของ พ่อกล้วยล่างอย่างเดียวนะครับ มือนี้สรุปมาแล้วนะครับล่าง พ่อกล้วยนะครับมาเบิ่งกัน นะครับชุดสรุปล่าง คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนครับตัวเลขแนวทาง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพ่อกล้วยจะให้มา เป็นหลักสิบหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ ไม่มีเลขวิ่งนะครับชุดสรุปล่างไม่มีเลขวิ่งนะครับมาเบิ่งเริ่มจากหลักสิบก่อน นะครับหลักสิบ หลักสิบพ่อกล้วยได้มานะครับคือ4 7เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับ4 7 9ครับนี่คือหลักสิบ หน่วยนะครับมาเบิ่งหลักหน่วยกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ หลักหน่วยล่างนะครับ อย่ามาเป็นล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ หน่วย ล่างนะครับหลักหน่วยได้มาที่1 2 1 2 3 4นะครับเป็นเลขเลี่ยงเลย1 2 3 4นี่คือหลักหน่วย เดี๋ยวมาเบิ่งชุดเน้นย้ำชุดจับคู่กันนะครับมือนี้ถือว่า พ่อกล้วยสรุปมาแล้วนะครับถือว่ามาซานะครับ มาซาดีกว่าบ่มานะครับยังคงพอทันนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังคงพอทันอยู่ ครับมาเบิ่ง ชุดจับคู่ นะครับ มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับ พ่อกล้วยเขียนมาแบบนี้นะครับ แอดวิไลจะเขียนตัวเน้นย้ำให้ก่อนนะครับมี4ชุดนี่คือตัวพ่อกล้วยเน้นย้ำมากนะครับ ก็คือตัวเน้นเลยนะครับ เน้น ตัวเน้นย้ำนะครับ4ชุดนี้นะครับก็คือเริ่มจาก42ครับ91ครับ92ครับ คู่สุดท้ายครับคือ72นี่คือตัวเน้นของพ่อกล้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ42 91 92 72นี่คือตัวเน้นนะครับ ต่อไปเป็นตัวรอง ตัวรองนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งตัวรองนะครับ ตัวรองคือ ตัวรองนี่จะมี3ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ตัวรองมี73ครับ73 73แล้วก็ 46 ต่อไปครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่คือ 9 9 ครับนี่คือตัวรองเด้อคุณพ่อคุณแม่ นี่คือตัวรอง นะครับแนวทางของพ่อกล้วยนะครับอ้าว นี่คือของเก่าของใหม่แคปหน้าจอพร้อมกัน นะครับตัวเลขแนวทางสุดสรุปล่างของพ่อกล้วย นะครับ สรุปให้แล้วนะครับวันนี้วันที่29นะครับ สรุป วันที่29นะครับมื้อนี้ สรุปให้วันที่29โอเคนะครับ29พฤศจิกายนครับ2567มือสรุปให้คือ ตอนแรกนะครับ มักชอบแคปหน้าจอครับพิจารณากันนะครับหลัก10มี479ครับ หลักหน่วยมี1 2 3 4 FC สามารถจัดชุดเต็มได้นะครับ ตัวเน้นนะครับมี42 91 92 72ครับ ตัวรองคือ73 46กับ99นี่คือสรุปลางของพ่อกล้วยนะครับ เมื่อประจำวันที่1ธันวาคม2567สัญจรเชียงใหม่นะครับงวดนี้เฮาเตรียมล่อลุ้นกัน ตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลนำมาเสนอ นะครับงวดนี้จะแตกจากสำนักเข้ามาล่อลุ้นกัน นะครับอีกวัน2วันรู้ผลแน่นอนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับรัฐบาลก็จัดล็อกไว้แล้วนะครับ นะครับแนวทางงวดประจำเดือนธันวาคมนะครับบางท่านก็ว่าขยับวันไปเอาว่ากันนะครับจะเป็นวันใดเฮาก็ต้องติดตามคือเก่าเหมือนเดิมนะครับคือเก่าเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นเดือนสุดท้ายของปี67นะครับจะสู่เข้าปี2568มันก็เป็นจังซี่ทุกปีนะครับ ออกวันไหนเราก็ตามเหมือนเดิมนะครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ ตามคือเก่า สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับสำหรับชุดสรุปล่างพ่อกล้วย1ธันวาคม ให้คุณพ่อคุณแม่โศกๆมันๆกับแนวทาง ชุดล่างของพ่อกล้วยอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ